มันสุดจะทนเลยขอลงมาทำหนังเอง รู้ไหมครับว่ามันมียุคสมัยหนึ่งที่นักวิจารณ์ภาพยนตร์รับไม่ได้อย่างแรงกับหนังในประเทศของตัวเอง ซึ่งขึ้นตรงกับระบบสตูดิโอไม่ต่างอะไรกับระบบที่ฮอลลีวูดใช้ และดูเหมือนว่าผู้กำกับก็เป็นได้แค่ไม้ประดับที่ไม่ได้มีความสำคัญเท่าคนเขียนบทเลยด้วยซ้ำ พวกเขาจึงด่ากราดหนังเหล่านั้น พร้อมประชดประชันว่ามันคือ tradition of quality หรือก็คือธรรมเนียมหนังคุณภาพคุณภาพ ซึ่งแม้จะดัดแปลงจากวรรณกรรมขึ้นหิ้งแค่ไหน งานสร้างที่หรูหราเพียงใด ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความซ้ำซากและความน่าเบื่อของอุตสาหกรรมหนังในประเทศนี้ขึ้นไปทุกที และพวกเขายังมองว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย วันใดวันหนึ่งภาพยนตร์ก็คงเป็นเพียงวรรณกรรมฉบับภาพเคลื่อนไหวเป็นแน่ จนในช่วงประมาณปี พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดขบวนการขบวนการหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยขบวนการนี้เรียกกันว่า French New Wave French New Wave เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฝรั่งเศส ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากกับยุคสมัยหนังของทางฟากฝั่งอิตาลีที่เรียกกันว่า Italian Neorealism ซึ่ง French New Wave ประกอบไปด้วยกลุ่มนักวิจารณ์หนังนิตยสาร Cahiers du Cinéma ที่ผันตัวมาทำหนัง โดยส่วนมากคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นนักดูหนังที่แบบสุดคลั่งมากๆ ซึ่งมีคำเรียกแทนว่า Cinéphile และอีกกลุ่มคือ Left Bank ซึ่งมีพื้นเพส่วนใหญ่มาจากการทำหนังสารคดี ถ่ายภาพนิ่ง งานเขียน และวรรณกรรม